ผมอยากให้ท่านพูดถึงโครงการนี้สักนิดหนึ่งครับผมแล้วตบท้ายด้วยการเชิญชวนครับ
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือนะครับเราทำการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว โดยการใช้คอนเซปต์ว่าคาราวานแลนลี่ ตามรอยตำนานพิชิต 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับภาคเหนือเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 17 จังหวัดเริ่มตั้งแต่ ในส่วนของ อุทัยธานี นครสวรรค์ประตูสู่ภาคเหนือ ไปจนถึงเชียงใหม่เชียงรายเหนือสุดของสยาม เพราะฉะนั้นใน 17 จังหวัดภาคเหนือนั้นนะครับ เราก็ อยากจะนำเสนอสินค้าบริการท่องเที่ยวใหม่นะครับหรือว่า Grand Moment ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปตามรอยเส้นทางเหล่านี้ และก็ดึงเรื่องของตำนานนะครับตำนานที่เป็นแต่ละจังหวัดขึ้นมาเป็นตัวนำเสนอเรื่องราว แล้วก็ผู้ที่เดินทางร่วมกับเรานั้น ก็จะมีสื่อจากส่วนกลางนะครับ ตัวแทนบริษัทนำเที่ยวจากส่วนกลาง แล้วก็มีสื่อแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับจากประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดต่างประเทศเข้ามา เรียนรู้และก็ มาค้นหาประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวนะครับใน 17 จังหวัดภาคเหนือของเรา และยังมีผู้ประกอบการและสื่อมวลชนที่อยู่ในภาคเหนือด้วยกันเองนะครับ เดินทางร่วมกัน สรุปแล้ว ค่ำไหนนอนนั่นครับ ทุกวันนั้นก็จะมีการเชิญ VIP ผู้ว่าพ่อเมืองนะครับ หรือภาคีเครือข่ายในแต่ละจังหวัดนั้น ได้มีโอกาสมาพบปะเจอกับบรรดา คาราวานของเรานะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวนะครับ ที่จะนำไปสู่การท่องเที่ยวของภาคเหนือ โดยเฉพาะช่วงนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงของหน้าฝนนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าฝนนั้น ก็จะเป็น มุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่คณะคาราวานของเรานั้นเดินทางไปพบกับความเป็น บรรยากาศของการท่องเที่ยวแบบหน้าฝน พบกับความเขียวขจี พบกับความอุดมสมบูรณ์นะครับของแหล่งท่องเที่ยวอาหารการกินรวมจนถึงนะครับการให้บริการต่างๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในแต่ละจังหวัดใน 17 จังหวัดนั้นมีจุดขายต่างกันนะครับ แล้วก็มีผู้ประกอบการ โดยเฉพาะที่เราเรียกว่า DMC นะครับหรือว่าเป็นบริษัทท่องเที่ยวที่ประกอบการในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นั้น มาจับมือกับททท.นะครับในพื้นที่นำเสนอโปรแกรมสินค้าการท่องเที่ยวใหม่ที่นำเสนอขายในปี 2568 จนถึงปี 2569 นั่นก็คือ Grand Moment นะครับ Grand Moment นั้นเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็น moment แห่งความสุขในการให้ moment แห่งความ ประทับใจหรือความทรงจำนะครับและก็โมเมนต์แห่งความมหัศจรรย์ซึ่งแต่ละเส้นทาง 3 วัน 2 คืนในแต่ละจังหวัดนั้นก็จะมีการนำเสนอนะครับขายผ่าน ผู้ประกอบการที่ มีการเดินทางร่วมกับเราในครั้งนี้ทางผู้ซื้อและผู้ขายเจอกันนะครับเราใช้เวลาเกือบ 20 วันนะครับเดินทางจากจีนเชื่อมโยงมาจนจบวันสุดท้ายในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นการสรุปในภาพรวมแล้วก็หลังจากนี้ คิดว่าจะเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวนะฮะเติมเต็มเรื่องของการท่องเที่ยวของภาคเหนือต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ